ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอมานิตเซ็นเตอร์แม็ก จะพามาชมรถ Revo 4 ประตูนะครับ แต่งสไตล์อเมริกัน สวยๆหล่อๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมว่า Revo 4 ประตูคันนี้ ตกแต่งอะไรไปบ้าง ใส่ชุดยกกี่นิ้ว ใส่โช้คของอะไร ล้อแม็กสเปคยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
Got the whole spot going up like that. Lay back.
ครับมาดูล้อที่จะใส่รถ Revo นะครับ เป็นล้อขอบ 22 นิ้ว ยางของ AmpTires เบอร์ 33 12.5 R22 ใส่กับล้อแนวอเมริกันขอบ 22 นิ้ว กว้าง 12 นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตลบ 44 ล้อยื่นยื่นดูดุดุเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างว่าทำอะไรไปบ้าง โช้ค PROFENDER Mono ปรับ 8 พร้อมซับแทง PIGGYBACK นะครับ ซับแทงก็ติดอยู่กับตัวโช้คนะฮะด้านหน้าก็เปลี่ยนโช้คพร้อมสปริง ตั้งค่า preload ใหม่ เพื่อให้เวลาเราวิ่งเร็วจะได้ไม่กระแทกมากนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกของ SUN ชุด drop เพลา อีกคู่หนึ่งเพื่อไม่ให้เพลา ชันเวลาขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยเพลาจะได้ไม่งัดยางกันฝุ่นจะได้ไม่ขาดนะครับ เพราะรถปรับยกหน้ารถ four wheel เนี่ยมีปัญหาเรื่องยางกันฝุ่นขาดบ่อยนะฮะเราทำให้ยางกันฝุ่นเนี่ยไม่ขาดบ่อยโดยการใส่ชุด drop เพลาลงมา แล้วก็ปรับมุมล้อช่วยในการตั้งศูนย์เพื่อให้ล้อเนี่ยไม่เลี้ยวติด แต่คอนเซ็ปต์ของคันนี้เนี่ยไม่ยกสูงมากต้องการให้รถเตี้ยๆแต่ใส่ล้อ ยาง SUN 3 นิ้วได้ โดยที่เลี้ยวไม่ติด นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ มาชมว่าออกมาแล้วจะสวยประมาณไหนครับ